นำเชือกคล้องไปยังวัตถุที่เราต้องการ พับเชือกแล้วให้หมุน 3-4 รอบ โดยการหมุนเราจะหมุนเชือกเข้าหาตัวเอง เราจะหมุนเชือก 3-4 รอบ หรือจะหมุนเยอะกว่านั้นตามความสวยงามและตามที่เราต้องการได้เลยครับ เมื่อหมุนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้นำปลายเชือกพับและสอดเข้าไปในบ่วงได้เลยครับ เราพับปลายเชือกสอดเข้ามาในรู เพื่อว่าเวลาเราแก้เราจะสามารถทำได้ง่ายครับ พับปลายเชือกฝั่งทางซ้ายให้เป็นวงกลม และนำวงกลมวางไปยังเชือกอีกหนึ่งเส้นทำการดึงเชือกลอดขึ้นมา และให้เราทำการพับเชือกฝั่งทางซ้ายมือ ลอดไปยังบ่วงที่เราทำการเตรียมไว้ครับทำการดึงจัดเชือกให้ดูดีสวยงามครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการมัดเชือกแบบง่ายๆ พับเชือกแล้วลอดไปยังวัตถุที่เราต้องการมัด ให้ปลายเชือกอยู่ข้างบน พับเชือกฝั่งเส้นด้านล่าง ลอดเข้ามาฝั่งทางซ้าย ให้เราทำการพับปลายเชือก และสอดเข้ามายังบ่วงที่เราทำเอาไว้ครับทำการจัดแต่งเชือกให้เข้าที่ ดึงเชือกเส้นด้านล่างให้ตึง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการมัดเชือกแบบง่ายๆ